ถึงแม้โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เกือบทุกแห่งจะให้ความสำคัญต่อแนวทางความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ CSR แต่แนวทางนี้ก็มักถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ขององค์กรเพียงอย่างเดียว
ผมที่ผ่านมาเราไปปล่อยให้กระบวนการ ที่เรียกว่า เน้นความรับผิดชอบธุรกิจต่อสังคมคือที่เรียก CSR เนี่ยเป็นเครื่อง โฆษณา ชวนเชื่อ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์มากกว่ากิจกรรมที่สนใจเนื้อหากระบวนการผลิตที่รับผิดชอบต่อชุมชนต่ออากาศต่อนิเวศท้องถิ่นอันนี้ผมคิดว่าโรงงาน ต้องทำให้ คนรู้สึกว่า ได้ ทำสอดคล้องกับทิศทางอุตสาหกรรมยุคใหม่ละอันนี้รัฐบาลก็มีความมีหน้าที่ ชัดเจนที่จะต้องแสดงถึงความแน่วแน่ของการสร้างประเทศไทยให้มีทิศทางนโยบาย ที่สอดรับกับทิศทางอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
แต่การก้าวไปสู่เป้าหมายก็จำเป็นต้องมีมาตรการจูงใจเพื่อผู้ประกอบการปรับแนวทางการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลภาคอุตสาหกรรมที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มีความสะอาดมากขึ้นนะครับมีความเป็นสีเขียวมากขึ้นแต่ไม่ต้องใช้ต้นทุนมากนะเราอาจจะใช้เครื่องมือที่เป็นแรงจูงใจนะครับว่าถ้าลดมลพิษได้มากก็อาจจะมี การลดหย่อนภาษีบ้างหรือถ้าเกิดโรงงานไหนมีความสกปรกมากท่านอาจจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมากหน่อยนะครับก็จะส่งสัญญาณให้ผู้ประกอบการเนี่ย หันมาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่สะอาดนะครับมีความต้องการที่จะเรียกว่าซื้อหรือพัฒนาเทคโนโลยีที่สะอาดแล้วอันนี้มันก็จะเป็น กลไกที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่ทำหน้าที่ค้นคว้าวิจัยนะครับให้เขามีกำลังที่จะมาสนับสนุนงานวิจัยด้านเทคโนโลยีสีเขียวมากขึ้นนะครับ
ประเทศไทยคงจะต้องมีการให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของการวิจัยและพัฒนา ก็คือการพยายามที่จะหาตัวแบบหา how to หรือวิธีการในการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแกประหว่าง การทำงานทางด้านวิชาการกับภาคปฏิบัติมันอาจจะยังมีอยู่พอสมควรนะครับทีนี้ภาคธุรกิจหรืออุตสาหกรรมเองก็อยากจะเห็น อะไรที่มันเป็น practical นะครับที่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีความกระชับมีความกระทัดรัดนะครับ เร็วๆนี้เราก็เพิ่งได้มีการพัฒนากลยุทธ์หนึ่งออกมาให้กับภาคอุตสาหกรรมก็คือเรื่องของ Green Ocean Strategy อันนี้เนี่ยก็เป็นการประมวล ตัวหลักการต่างๆที่ภาคอุตสาหกรรมพึงจะ ทราบอย่างรอบด้านนะครับไม่ได้เพียงแต่ว่าเราบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องมลพิษเราจะไปดูเรื่องชุมชนอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยภายในองค์กรก็มีความสำคัญด้วยทั้งในเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของแรงงานที่ใช้นะครับฉะนั้นคอนเซปต์ของ Green Ocean Strategy เนี่ยเราก็จะวางกรอบไว้เป็น2แนวทางหลักๆก็คือดูในเรื่องของระบบนะฮะซึ่งเราก็ใช้หลักการที่เราเรียกว่า Green Governance นะครับหรือธรรมาภิบาลสีเขียวในการกำกับดูแล กับเรื่องของคนนะครับก็คือทำยังไงถึงจะมีการปรับเปลี่ยนสำนึกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากรในองค์กรให้สอดคล้องกับวิถีสีเขียวมากขึ้นเราก็เรียกว่าตัวนี้เป็น Green Habits นะครับซึ่ง practical guideline เหล่านี้จะช่วยให้ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมสามารถที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปได้อย่างราบรื่นครับ
กลางหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เธอคือคนสร้างดาวไม่ว่าอยู่ที่ไหนเธอนั้นคือดวงดาว ไม่ว่าอยู่แห่งใดเธอนั้นคือดวงดาว เธอนั้นคือดวงดาว ดวงดาว